โอ้
โอ้ยมัน
สบายดีล่ะ
บ่แม่นป้าขึ้นป้านี่ทางมา
สบายดีดู
ว่ามันขึ้นแล้วก็
โดยป้าผู้พี่น้องเลยเนาะ เบิ่งอีหล่าเพิ่น
รับสิเอาแหละป้านี่นี่พวกไปเชโนก็เจ้าตึกแห่ขาวๆอ่ะนะย่ำน่ะเจ้ามาตึก
ตึกสะดุ้ง โอ้โหใช้ได้บ่ได้บ่
ข่อยจะว่าเมื่อเธอปลาจะข่อยสิดับแล้วว่ะ
เอา
เอาลายพุ่นเนาะ
เป็นควงคือปลาอันนั้นปลากดมีแต่ปลาแท้
โอ้พี่น้อง
ลองเบิกก่อนบัดนี้
ปลา ใส่ถุงเลยเนาะ บ่ไปบ่มีของบ่
ห้องอยู่นะแม่
เอาของน้ำแม่เนาะ ผู้พี่น้อง
ข่อยตกก็ได้กินดีฮุกขี่ขังลงใน
ป้าผู้
ลองเบิกก่อนพอได้จักหนู
เฮาได้ใส่ตู้ไปพุ่มบ่ได้บ่ ลงพุ่มบ่ได้บ่
บ่ลงได้ลูก เปียก
เปียกเนาะ
เจ้าสิเปียก มันบ่มได้ดินดาก
เบิ่ง อีหล่านี่เนาะเพิ่นตึกจะลุงนี่
เอาแม่นยังอันนี้นะก็ใส่อันนั้นน่ะดักกุ้งบ่เนี่ย
รอบ
ดักกุ้งแน่นี่เนาะ
รอบ
ของเจ้าบ่อีหล่าของเจ้าบ่
บ่ของบ้านอันนี้แหละ
เจ้าชื่อหยังนี่
นั่งปึ๊ก
นางปึก
นั่งสม
นางสม
นั่งสมบหวาน
นางส้มโอ้โหนางปึกบ่ปึกได้นี่มึงว่าเราหากินเนาะพี่น้อง
บัดขึ้นมาอย่าลืมของเด้อคุณแม่
เอ้าเมื่อไรเจ้าน่ะ
ฮะ
จะเมื่อไร
บ่ได้เมื่อแล้วสิไปเอาปลาแดก
สิใหญ่เปลี่ยนที่แม่นบ่
สิเหาะไปหันดีหัน
โอ้สิเหาะไป
โอ้
สิเหาะไปหั่นเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
เอา
แล้วตึกบอลเดียวกันมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
บ่ได้ค่ะมีปลาค่ะ
ช่วงมันปลาร้ายแล้วได้เนาะ
ได้
เดือนเก้าเดือน 10
ยามเดือนเก้าเดือน10นี่ซ่อนซ่อนซ่อนกันเรียนกัน
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะบรรยากาศก็สิแดดๆจักหน่อยแต่ว่า น้ำท่วมพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตู้คำก็สิลงไทยพี่น้องเอ๋ยเนาะ ช่วงไปขายผักอยู่ไทยคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ตู้คำก็มา วัดเนาะ มาทำบุญ หรือว่า มาขอพรพี่น้องเอ๋ย มาวัดมาทำบุญ มาขอพร เพื่อ ให้ไปหาเงินหาคำให้ได้ให้มีให้หั่ง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะพี่น้องเอ๋ย ตู้คำก็เลยมาทางนี้ก็เห็นแม้ว่าน้ำท่วมเนาะท่วมไร่ท่วมนา ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะเห็นแต่เถียงผู้เวอร์อยู่กะสิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะจังใดจังใดกะไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเอ๋ยเป็นจังใดเนาะมื้อนี้ตู้คำก็บ่ได้ไปกับทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าทีมงานไปถ่ายทางใดเนาะ สิไปถ่ายน้องจ้อยหั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะทีมงานก็ได้มีแต่ว่า ตู้คำก็ได้คุยกับตู้ซิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้ซิดเพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าใดๆก็ไปก็ไปเพิ่นว่าเนาะ บ่ติไผบ่ว่าไผเพราะว่าวิวมันก็บ่ขึ้นเนาะต่างคนต่างมีภาระต่างมีครอบครัวหน้าที่ที่ต้องดูแลที่ต้องเบิ่งแต่เฮาบ่มีเงินมีคำจุนเจือครอบครัวพ่อแม่ เฮาก็ไปต่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเงินนี่ก็สำคัญคือกันพี่น้อง คือตู้คำสิเฮ็ดYouTube ต่อไปก็ บ่ได้เพราะว่ามันยอดเฮายอดวิวมันบ่ได้เฮาก็บ่มีเงินสู้ต่อไปเนาะตู้คำก็สิกลับไปสู่ กรุงเทพมหานครหม่องที่ตู้คำเคยอยู่เคยกินเคยได้เงินได้คำแล้วก็เคยแบบว่า เจริญเติบโตจะพุ่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างตู้คำก็ได้มาแต่พุ่นแต่ว่า ก็บ่ได้ลืมเนาะบ่ได้ลืม FC ยังฮักยังแพงคือเก่าและอีกอย่างก็ทีมงานเฮาก็ตู้คำก็บ่เคยลืมพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ลืมยังฮักยังแพงคือเก่าถึงแม้ว่าทีมงานเนาะ สิ เป็นจังใดตู้คำก็ ฮักแพงคือเก่าเนาะถึงที่ทีมงานว่าบ่มักบ่ชื่นชอบบ่มักในตัวตู้คำตู้คำก็ฮักกับแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ถ้าว่าตู้คำเฮ็ดผิดพลาดประการใดเนาะ ที่ว่าในทีมงานบ่มักที่ว่าตู้คำเฮ็ดผิดพลาดก็ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะกับทีมงานก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตู้คำก็จำเป็นเนาะพี่น้องจำเป็นแนวใดพี่น้องจำเป็นเพราะว่าตู้คำก็บ่มีเงินมีคำที่จะสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างตู้คำก็อยากได้ ในสิ่ง ตู้คำฝันไว้เนาะหรือว่าอยากมีคือบ้านคือเมืองหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตู้คำก็เคยมี เคยได้แหละเฮาบ่มีแหละ คำดูถูกเนี่ยพี่น้องมันทำให้เฮามีแรงผลักดันเนาะทำให้เฮาสู้ทำให้เฮาอยากเดินหน้าทำให้เฮาอยากมีกำลังใจทำให้เฮาอยากเก็บอยากออม ขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับคำดูถูกที่มี ที่ให้ตู้คำมีกำลังใจแล้วก็คำดูถูกที่ว่าเว้าให้ตู้คำแบบ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะตู้คำก็ บ่อยากอธิบายพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า ตู้คำสิเก็บเอา ไปเป็นแรงผลักดัน สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วตู้คำได้ดิบได้ดีเดี๋ยวว่าตู้คำมี ผลสำเร็จประสบความสำเร็จตู้คำสิกลับมาเนาะ ไปบ่ว่าหลายพี่น้องเอ้ยตู้คำก็สิพาไปพี่น้องเบิ่ง ชม น้ำท่วมบรรยากาศอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมากับป้าพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเนาะอันนี้ เมื่อก่อนนี่เป็นไฮนาตะกร้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ เดี๋ยวดูคำสิทายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ผู้ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย นี่เด็กเนาะพี่น้อง ทางนี้นี่มันเป็นแบบ คล้ายๆแบบเขื่อนเนาะหรือว่าจังไดนะพี่น้องแบบทางน้ำถ้าฝนเก็บน้ำถ้าฝนตกลงมาแห้งนี่ก็ ทางนี้นี่คือสิ เฮ็ดได้เฮ็ดหน้าบ่ได้ ทางนี้นี่เฮ็ดได้แต่ช่วงน้ำยามแล้งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตู้คำที่ซูมให้เบิ่งพี่น้อง นั่นกะเป็นเถียงนาเด้อพี่น้องเด้อ เถียงนาเนาะนะ ผู้ เถียงนา พู้นนะพี่น้อง เถียงนาเนาะ น้ำท่วม คืออันนี้เป็นไฮ่นาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นไฮ่นา เป็นไฮ่นาตากล้าของพ่อแม่ประชาชนเนาะ ที่ว่าน้ำท่วม ปีนี้ทางนี้นี่คือเฮ็ดนาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ น้ำท่วม ก็ต้องสู้กันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ ป้า บ้านเรือน เถียงไฮ่เถียงนาท่วมเบิดเนาะพี่น้อง ผู้ ผู้ ใช่ล่ะพี่น้อง ผู้เนาะ ป้า เฮือนซาน เถียงไฮ่เถียงนานี่ ท่วมเบิดเลยเนาะ อันนี้แฮงคักพี่น้อง ลงไปเถียงบ่ได้เลยนี่ นี่พี่น้อง เถียงนาเพิ่นเนาะ พี่น้อง เห็นบ่ นะ ตู้คำซูมให้เบิ่ง เพราะว่าถ้าฝนตกหนักนี่ สิท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย นาแถวนี้เนาะ ก็เสียใจนำเด้อเนาะ บ่มีไผอยากมันเกิดมันเป็น พี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดนาทั้งนาของตู้คำนะเนาะพี่น้อง ทางพุ่นนะ มันยังท่วมนะพี่น้องเอ้ย ข้าวบัดมันมาแฮงก็ท่วมคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าทางใด ทางนี้ก็ท่วม ผู้ พี่น้อง ผู้ เข้าไปบ่ได้เลย เถียงนา เถียงนาน้อยเพิ่นน่ะเนาะ หรือว่าตูบเฮือนเพิ่นบ่ หรือว่าจังใด เนาะ สั่งเป็นเนาะพี่น้อง ฝนตกแฮงบ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าเขื่อนพังบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะทำถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กะตู้คำก็มาวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ มาวัดมาขอพร มาวัดมาขอพร สิเดินทางเนาะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่จังใดก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ลงไปพบพ้อกันอยู่ไทยพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ตู้สีโทรมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวตู้คำสิพาให้พี่น้องย่างไปทางพู้นพี่น้อง ย่างไปเบิ่งทางนั้นเนาะ มันเป็นบ้านเรือนคนบ่ทางนั้นเนาะ จังใดก็เดี๋ยวตู้คำถ่ายให้เบิ่งเนาะ ทางนี้จะเป็นถนนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เป็นถนนพี่น้องทางนี้ เป็นถนน เทิงพุ้นกะเป็น เขื่อนเนาะหรือว่าเขื่อน มันล้นจากเขื่อนลงมาบ่หรือว่าใดๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวทุกท่านสิพาขึ้นไปเบิ่งทางนั้นเด้อเนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมาขึ้นมาพี่น้องป๊าดผู้ น้ำเนาะท่วมหมดพุ่นอันนี้เนาะ นี่ไหนาพี่น้องเป็นไหนาเด้ผู้เนาะหิมบ้าน เพิ่นก็เฮ็ดจักหาหยังพี่น้องไป ลงไปเบิ่งดู
ชาวพันธุ์โชคครับ ได้แล้ว
หลายอีหลีเนาะอันนี้
มือฝนตกน้ำท่วมบ่มาโอ้ยบ่เจ้าเป็นกระสอบกระสอบ ม่วนแท้
อ๋อสบายดีเด้อทุกคนเนาะ
เออสบายดีลูก
สบายดีป้าให้ของใหญ่เลย
มื้อนี้บรรยากาศมากัน
<laughs> เต็มเลยบ่หาของใหญ่
โอ้ยหาก็ได้
เด้อสบายดีเด้อบ่าวเยี่ยมทอง
หาก็มาหาก็มา
หากมาบ่ประตู
นี่แหละ
ปาดยังโทรศัพท์มันห้อยอยู่เทิง
<laughs>
ว่าคิดว่าตั้งหูพี่น้องเบิ่งเนี่ย แต่โทรศัพท์สองเครื่องบ่
อ้าว บัดเวลาเขาโทรมาแล้วมันก็ได้ยิน
น่าไอเดียของเพิ่นเนาะที่ว่า
มันธรรมดาเนาะ
บ่มีหยังยาก
บ่ธรรมดาเลยเนาะความคิด
กดหับเลยแม่นบ่
ได้หับรถ
อันนี้นี่เป็นไหนาบ่นี่เมื่อก่อน
แม่นแล้ว มีแต่ย่ำหน้าแซงหันเข่าก็จะป้อระดับหนึ่งแถวนี้
เอา
แม่นเบิดเลยนะ
อันนี้คือเฮ็ดบ่ได้แต่บัดนี้เนาะ
บ่ได้แล้วน้ำท่วมเฮ็ดได้แต่หน้าแซง
ก็ยังจนใจนะก็คิดว่าตั้งหูไม่เท่า แต่
<laughs>
โทรศัพท์มันตั้งโต๊ะตั้งหากนะ
เอาใส่ด้วยกันไว้
นี่
โอ้โหพี่น้องเนาะไปอีด่าประเทศยังไง
เออเอาลงให้แล้วบัดนี้เอาลงให้แล้ว
เดือน 10 เดือนอันนั้นเด้อจะมามานี่ก็เจ้าเอาปลาอยู่ระบายหั่นโอ้ยขึ้นเอาขึ้นบาทละคู่ปลาน้อยนี่
มาไล่สดรถนี่
เดือน10บ่แม่
เดือน9เดือนหน้านี่
โอ้
เดือนเก้าเดือน10เป็นลายแล้วกันบ่
นี
โอ้ย่
ก็ท่วมเนาะ
พวกลูกมาแต่ทางไหน
มาแต่เซโน
นั่นน่ะ
สวรรค์สิเนาะ
ปลาพวก
สวรรค์เซโน
ทาชแนลเฮ้ยมาตึก
โดย
อ่ะพวกแห่ขาวๆหันก็เจ้ามาตึกตุกข่อยจนว่าเมื่อเธอมันสิรับแหละ
เอา <laughs>
เป็นพวงขึ้นปรากฏฮะ
อ่ะเด้อ
โดย
เบิ่งไปลงอีกก่อน
ทาชโนฮะ
เอาเบิ่ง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 ไม่เท่าประเทศ
โอ้หยุก
ลงทางใดมาเนี่ย
นี่เด้ที่ลงไปดิ
โอ้ลงกันติดๆกันเนี่ยเนาะ
เอาเนาะพี่น้องไปโอ้
โอ้ยมันบ่ได้ป้าขึ้นป้านี่หังมา
สบายดีล่ะ สบายดีดู
ว่ามันขึ้นแล้วก็
โดยป้าผู้พี่น้องเลยเนาะ
เอาหน่อย
เบิ่งอีหล่าเพิ่น
รับสิเอาแหละป้านี่นี่นี่
ตึกสะดุ้ง
พวกไทชโนก็เจ้าตึกแห่ขาวๆอ่ะนะ
เฮ้ยจะพาเด้อโต
โอ้โห
ย่ำน่ะเจ้ามาตึก
ใช้ได้บ่ได้บ่
ข่อยจะว่าเมื่อเธอปลา
เออลีอะไร
เอา
ตุกข่อยสิดับแล้วอ่ะ
เอาลายพุ่นเนาะ
เป็นพวงคือปลาอันนั้นปลากดมีแต่ปลาแท้
โอ้พี่น้อง
ลองเบิ่งก่อนบัดนี้
ปลา
จากไม่ได้แล้วสิลองนี่นะ
ใส่ถุงเลยเนาะ บ่ได้บ่มีของบ่
ห้องอยู่นะแม่
<laughs> เอาของน้ำแม่เนาะ ผู้พี่น้อง
ฝนตกก็ได้กินดีฮุกขี่ขังลงใน
<laughs> ป้าผู้
ไปลองไปก่อนพอได้จับหนู
เฮาได้ใส่ตู้ไปพุ่นบ่ได้บ่
ฮะ
ลงพุ่นบ่ได้บ่
บ่ลงได้ลูก เปียก
เปียกเนาะ
เราสิเปียก
นำ
มันหล่นได้ดินดาก
เบิ่ง อีหล่านี่เนาะเพิ่นตึกจะลุงนี่
เอาแม่นยังอันนี้นะไปใส่อันนั้นดักกุ้งมาเนี่ย
รอบ
ดักกุ้งแน่นี่เนาะของเจ้าบ่ล่ะของเจ้าบ่
รอบ บ่ของป้า
เจ้าชื่อหยังนี่
นั่งปึ๊ก
นางปึก นางสม
เอ้ยพี่น้องน้อย
นางสมบ่
หากินน่ะ
นางส้มโอ้โหนางปึกบ่ปึกได้นี่มึงว่าเราหากินเนาะพี่น้อง
น้อย
บัดขึ้นมาอย่าลืมของเด้อคุณแม่
เอ้าเมื่อไรเจ้าน่ะ
ฮะ
จะเมื่อไร
บ่ได้เมื่อแล้วสิไปเอาปลาแดก
สิใหญ่เปลี่ยนที่แม่นบ่
สิเหาะไปหันดีหัน
โอ้สิเหาะไป
โอ้
สิเหาะไปหั่นเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
แต่ว่าตึกบอลเดียวกันมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
เอา แม่น
บ่ได้เขามีปลาฮะ
ช่วงมันปลาร้ายแล้วได้เนาะ
ได้
เดือนเก้าเดือน 10
ยามเดือนเก้าเดือน10นี่ซ่อนกันเรียน
โอ
เจ้ากายมาบอกกินนี่
กัน
้
นะครัวบ้านข้อหาครัวน้ำท่วม
บ่ได้ไปทางนั้น
เอามาทางพี่เนาะ
ทุกคนเอากินนี่ฮะป้าเชียงโฮจะแซ่หนได้ผู้ละของเจ้าของ
ไปแต่ม่วนเนาะ เดือน9เดือน10เดี๋ยวลูกสิมาเอาน้ำเด้อ
ตึกได้แล้วมันดีใจเนาะ
ไปชื่อก็ในเฮือนหาสิขายมีแต่ปลาไม่ไข่แพ็คไว้
ปลายังน่ะ
ปลากระบอก
โอ้เฮือนจะอยู่ใช้บัดนี้เนาะ
ไปได้ปลาติดต่อมาเด้อนี่ไม่เท่ามันจะ
บ้านข้อ
บ้าน
ขายปลา
สองกระซามผู
ข้อนี่ โลเท่าไรไม่ตู้ขาย
ห่วย ปลาเอือไปละเป็นกระซามแสนปลายพุ่นละซามหนึ่งก็ได้ว่าซามบักใหญ่จักโลเท่าได้แล้ว
โอ
มั้นตกโลมันตกอยู่จักโลเนี่ย
4-5 โลพุ่นละ
มันก็ บ่แพงนะก็ว่า
แม่นแม่น
ว่า
เด้อ
3 ละแสน
ขอยแพ็คไว้หันมีแต่ปลากระบอกไม่ไข่แพ็คไว้แพ็คไว้เอือไว้ข้างในเวลาสิปิ้งแล้ว
โดย โดย
เป็นบ่กระจัด
เฮาก็เอาออกคือมื้อนี้มื้ออื่นมื้อแลงก็ปิ้ง
บ่ได้ยากเนาะ
แซ่บคำเอาปลาเอาเข้าตู้บ่เอือกมันเอาก็บ่แซ่
แถวนี้มันจะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะแต่ว่า
แม่นแม่นแม่นเอาจาก
แม่แพ็คไว้แพ็คไว้ค่ะแท้
ยามพ้นแล้วก็บ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวจะไปลองเนาะไปลองอุดหนุนแม่
หมดแล้ว
อาชีพเป็นนาแซง
ไป ปิ้งน้องเมือง
แต่น่าแซงเข้าเขาเจ้าระดับนึงแถวนี้
เออเข้าในอันดับหนึ่งแถวนี้เนาะ
งาม
แต่ว่าตอนนี้นี่บ่ได้อันดับแล้วตอนนี้เนาะแม่ น้ำท่วมเลย <laughs> เนาะบ่อยำท้องเนาะ
แม่น น้ำท่วมเพิ่นบ่สามารถเฮ็ดนา
คือสิเฮ็ดได้แต่หน้าแล้งเนาะเฮ็ดได้แต่หน้าแซงผู้ท่วมหมดเลยเป็นไหหน้านี่เนาะนี่
เป็นไร่นาหมดเลย
มีแต่ไหหน้าหมดแล้วปุ้นเจ้าดำจนหมดไปอันน้ำขาวๆนี่
โอ้
ผู้ได้ใจฮ้อนแน่นี่ บ่ได้ได้นี่เนาะ
บ่ได้กินเลย บ่คือยามนั่นได้คันยามนั้นโอ้ยคะแนนมันบ่ถึงสินี้แล้วไปทางใหม่อีกแล้ว
งานนี่กะบ่นี้เนาะ
จักสิไปทางใดไปทางใดมันก็บ่ได้อันนี้ฮะ
เออแต่ก็พอได้กินพอได้มุกอยู่เนาะ
เออพอได้สำนี่แหละ
โดย
ตึกสะดุ้งได้ตึกแฮคือสิได้เนาะ
ได้แล้ว
โอ้ เนาะ
โดยบัดเดือน10สิมาอีก
เป็น เอากระตึกบอลระบายออกมาพี่บ่ น้ำที่มันท่วมนี่เพิ่นระบายออกมาบ่นี่ฮะ เอา
อันนี้ท่อปากระบายตัวนี้มันไหล
โดย
นี่เนาะ
ลูกยังบ่ทันได้มาจักเทื่อน่ะนี่
ก็มาแต่ว่ามาก็คิดว่ามันบ่ท่วม
บ่แม่นช่วงอันนั้นน้ำลายตรงนี้ มาช่วงยามแลง
เออ
โหผู้พี่น้องป้าเพิ่นได้โต๊ะบักใหญ่หนึ่งผู้น่ะทั้งน่ะ
แล้วไปแต่ตัว
ยิ้มเยอะไปน้องเลย
ป้าเพิ่นลักยิ้มผู้เดียวเนาะ
ตาใหญ่เลยยิ้ม
<laughs> ป้าโอ้ได้เฉยเนาะแบบนี้กันเนาะ
เออ
ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເນາະ ທາງນັ້ນເນາະ ໄດ້ປາໃຫຍ່.
ຄັນຕຶກສະດຸ້ງໄດ້ນີ້ ຄັນຕຶກແຫຄືຊິໄດ້ຫຼາຍກວ່າ.
ແມ່ນ. ອ່ະ ບ່າວຈຳທອງເຮົາກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຂຶ້ນໄປເບິ່ງພຸ້ນກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈັກໜ້ອຍກໍຈະເລີ່ມມາຢູ່ລະບາຍພຸ້ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເອົ້າ ຊະພີ່ນ້ອງ.
ກາງຄືນກໍຕຶກບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ບໍ່ໄດ້.
ດຽວລູກ ດຽວ FC ຂຶ້ນໄປພຸ້ນ ດຽວຕູ້ຄຳຂຶ້ນໄປພຸ້ນກ່ອນຊະເນາະ. ອ່ະ ໄປເບິ່ງໝ່ອງລະບາຍນ້ຳກ່ອນເດີແມ່ເດີ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນ. ຜູ້ອີຫຼ້າໄດ້ອີກໂຕໄດ້ເຈົ້ານະ. ປໍ ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປປະເພິ່ນນະບາດນີ້ ຂຶ້ນໄປທາງເທິງພຸ້ນເນາະ. ດຽວອ້າຍມາແວະມາເບິ່ງໃໝ່ເດີ ໄປກ່ອນເດີ ນ້ອງສົ້ມ ສະບາຍດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ນີ້? ໂອ້ ປ.ຫຍັງແລະນ້ອງສົ້ມ? ປ.2 ປ.3 ປ.3 ແລ້ວເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ປິດເທີມຊ່ວງນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ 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 <laughs> ມັນລື່ນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນີ້ເປັນເຂື່ອນເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ. ເວົ້າຕູ້ສີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນີ້ເປັນເຂື່ອນ ເປັນທີ່ລະບາຍ. ອັນນີ້ກໍໝ່ອງລະບາຍອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ເນາະ. ປາ ໄດ້ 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 ນ້ອງສົ້ມເພິ່ນແຮ່ງເກັ່ງໄດ້ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ ນ້ອງສົ້ມໄດ້ຮະ <laughs> ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ສະບາຍດີຕູ້.
ສະບາຍດີຕູ້ຄັບ.
ມາກັບຕູ້ສີຄືກັນມື້ນີ້ເນາະ. ຈະໄດ້ເຈົ້າຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນະບໍ່ ທາງເທິງນະ. ລົງຊ່ອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຍັງ.
ຍັງເນາະ ລົງແຕ່ຊັອດ. ອ່ະ ດຽວຕູ້ຄຳກໍຊິຂຶ້ນໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫິວເຂົ້າແຫຼະເພິ່ນວ່າເນາະ.
ຫິວເຂົ້າ.
ແມ່ນ ຫິວເຂົ້າ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງພຸ້ນ. ໂອເຄ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຂຶ້ນໄປ ປ້າ ຕາອີບາບເຂົາເນາະ ບ່າວແຢມເນາະ. ເພາະວ່ານ້ຳຖ້ວມນີ້ກໍເຮັດນາບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນີ້ເພິ່ນເຮັດໝ່ອງທ່ອງທ່ຽວເລີຍໄດ໋ນີ້ນະເນາະ. ແມ່ນ ໜ້າຊິເປັນທ່ອງທ່ຽວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕູ້ຄຳເລີຍມາແຕ່ຊິພາກັນເຂົ້າວັດເນາະ. ທຳບຸນທຳຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຫາເງິນຫາຄຳກໍໄດ້. ນີ້ບັນຍາກາດ
ແຖວທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ສາມາດເຮັດນາໄດ້ເລີຍ ນາປີ.
ນີ້ທົ່ງນາໄດ້ນີ້ເນາະ ນາປີນີ້ເຮັດບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ໄດ້ແຕ່ນາແຊງ
ເນາະ ແຊງ. ຜູ້ໃດມາທ່ຽວກໍມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຖວນີ້ມັນກໍເປັນໝ່ອງທ່ອງທ່ຽວຄືກັນໄດ໋ນີ້ ໂອ້ເນາະ. ແພສຸຍ ແພນ້ຳສຸຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໝ່ອງນີ້ກໍມີທ່ອງທ່ຽວຄືກັນ. ຈັ່ງໃດກໍຜູ້ໃດເນາະທີ່ວ່າຢາກມາທ່ຽວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍມີເປັນໝ່ອງທ່ອງທ່ຽວຄືກັນໄດ໋. ແຕ່ວ່າຖ້າມາ ຄິດວ່າມາຍາມນີ້ຊິເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຂຽວຂະຈີຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຢ່າງທີ່ຄິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຖ້ວມເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ປາດໂທ້ ອັນນີ້ບໍ່ໝ່ອງລະບາຍນະ?
ນີ້ເດ້ບ່ອນລະບາຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນລະບາຍເຂື່ອນ.
ไปจอดรถอยู่ทางภูเฮา แวะกินข้าวอยู่นี่เลยบ่ เบิ่งบรรยากาศเลยเนาะ เออ ถึก โอ้ เข้าไปนี่บ่ คำแพง โอ้ โห พี่น้อง โอ้ เป็นไฮ่นาเด้เนาะ น้ำท่วมหมดเลย เข้านี่บ่
สิแวะกินข้าวเลยเนาะ
แม่น
บ่นั่งเลย
นี่เด้นี่
นั่งบ่นี่ ว่าสิลงนั่งอยู่ลุ่มนี่บ่
บ่ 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 ข้อยย้าน
ย้านหยัง บรรยากาศมันดีอยู่ มันได้ลงไปตั้ง
มันฮ้อนเลย
ฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
ไปนั่งอยู่พุ่นก็ได้
โอ้ย มีเพลงให้ติดลิขสิทธิ์บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นแพท่องเที่ยวเลยเด้อนี่ เป็นหม่องท่องเที่ยวเลยเนาะ ข้อยก็โสดคือกันเด้อ <laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะ มันเป็นหม่องท่องเที่ยวนำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางนี้นี่เป็นทุ่งนาเนาะ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วม นี่ตู้คำสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าทางนี้มันเป็นน้ำท่วม เป็นไฮ่นาเบิดเด้อนี่พี่น้อง เป็นไฮ่นาเบิด แต่ว่าผู้ทางหน้าป้าผู้จึกตะลุงเนาะ ผู้ปลาคือสิหลายพี่น้องเอ้ย มันผู้ปลาท่วมคักอีหลีเนาะ หน้าฝนนี่คือเฮ็ดบ่ได้เลย แม่นความเพิ่นเว้าอีหลี แถวนี้นาแซงเฮ็ดบ่ได้ เอ้ย นาปีเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำก็สิได้ขอตัวจบคลิปเลยแหละเนาะ ได้ไปกินข้าวกินน้ำ พักผ่อนก่อนพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแหละ ตู้คำสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าอาหารเมนูมีหยังแน่อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ และมาเที่ยวมาชมกันได้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ และก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ ตู้คำคือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่า สำบายดี สำบายดีพี่น้อง